คุณจงเห็นเลขแห่งความโชคดีตลอดเวลาจริงๆแล้วอะค่ะถ้าเป็นในเรื่องของหมอดูศาสตร์หมอดูศาสตร์ตัวเลขเขาจะให้เราอะค่ะพกเลขหก เพราะเลขหกกับเลขเก้าเป็นเลขตัวเดียวกันนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เงินทองความโชคดีการงาน แต่สำหรับครูครูให้คุณพกสี่ห้าหกให้คุณเห็นสี่ห้าหกเพราะมันจบทุกกระบวนความเลยสุขภาพความโชคดีเรียกเงินเรียกออเดอร์เรียกคนดีมีคุณธรรมมีศีลธรรมนู่นนี่มันครบมันไม่ต้องเว่นเวอแล้วนะคะไม่ต้องเว่นเวอแล้วเพราะฉะนั้นข้อห้าคุณจำไว้ดีค่ะคุณจงเห็นเลขสี่ห้าหก บางคนก็จดสี่ห้าหกใส่ในเป๋าตังเขียนเองนี่แหละ ใส่ในกระดาษสีแดงนะคะแล้วเขียนเลขสี่ห้าหกใส่ในกระเป๋าตังทุกครั้งที่คุณเปิดทุกคนคุณจะรู้สึกว่าคุณเห็นความโชคดี เมื่อคุณฝึกเห็นความโชคดีนะคะ คุณไม่ต้องห่วงเลย มันมาทางไหนช่างมันนะคะโอเคนะแค่คอยสังเกตก็พอว่ามาจริงไหมแค่คอยสังเกตก็พอว่าเฮ้ยตั้งแต่คุณทำแล้วชีวิตคุณอ่ะ มันดีขึ้นแบบเป็นขั้นบันไดเหมือนที่ครูแบบมาบอกจริงไหมนะคะ สี่ห้าหกหรือหรือนะคะคุณไม่อยากพกในกระเป๋าตังค์คุณไม่อยากพกในกระเป๋าให้คุณนะคะใช้ ที่บ้านคุณมีนะไม่ต้องสิ้นเปลืองกระดาษขาวก็ได้อะไรก็ได้ใช้ปากกาแดงหรือว่าอะไรก็ได้ค่ะใช้สีแดงประกอบ ให้คุณนะคะติดไว้ที่หัวนอน หัวนอน นะคะอย่าติดปลายเท้านะถ้าติดปลายเท้าไม่แนะนำแนะนำด้านข้างเตียงก็ได้หรือหัวนอนก็ได้หรือตรงที่คุณจะส่องกระจกก็ได้หรือที่กระจกใหญ่ๆบานใหญ่ๆของคุณก็ได้ ให้คุณได้เห็นสี่ห้าหกอยู่เป็นประจำ เพราะสี่ห้าหกมันเป็นการยืนยันแล้วมันเป็นการยืนยันเลยนะว่าเป็นเลขเป็นเป็นเลขที่ โคตรโชคดีอ่ะทุกคนโคตรโชคดีคุณรู้กันไหมว่ามหาเศรษฐีที่เขาอะค่ะ ซื้อทะเบียนสี่ห้าหก หรือขอบ้านเลขที่สี่ห้าหกหรืออะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับสี่ห้าหกเขาใช้เงินมหาศาลมากบอกตรงนี้ก่อนนะเขาใช้เงินมหาศาลมากเพราะมันคุ้ม บอกแค่นี้ว่ามันคุ้มมากเพราะฉะนั้นข้อห้านะคะเลขสี่ห้าหกต้องเห็นเป็นประจำต้องมีต้องใช้นะคะ